สวัสดีครับโรงสีขายหมูครับ ซื้อมาเท่าไหร่ละเป็นเดือน2 เดือน3 เดือนแล้วมั้ง3 เดือนแล้วครับยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ ยังไม่ได้ใส่เลย นี่ครับ อันนี้ หลุดหายไปแล้วครับผม หลุดหายไปแล้วครับ นี่ก็จะหลุดแล้ว โอ้ออกเลยด้วยเนี่ย ต้องสองมือไม่งั้นเดี๋ยวแตกเหรอ เออ เช็ดเรียบร้อยเท่าไหร่เนี่ย รอครับ ต้องหาของงานนะ โอ้ยดี
ค่อยๆมันเอาออกทีละทางนั่นแหละ ถ้ามันออกทางนึงละ
จริงไดเป่าไหม
เอาไหมล่ะ
ผม มันก็แรงอยู่แล้วนะ ไหนๆก็จะถอดแล้ว โอ้โห
แล้วมันจะออกไหมเนี่ย
ค่อยรูดออก กาวมันเสียแล้ว
อืม
เฮ้ยฝั่งนี้แน่นครับผม โอ้ฝั่งนี้ โอ้ ตายแล้วนะ
อืม
ปึ๊บ ปึ๊บ ใช้ละโอ้แตกวะ ถูไปเรื่อยครับ ทำไปเรื่อย ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ลุยเฮ้น้ำยาขัด เอาน้ำยาเช็ดกระจกดิออกมาน้ำยาเช็ดกระจกปึ๊บลองดูก่อน ฉีด ทิ้งไว้ก่อนนะครับผม ฉีดทิ้งไว้ก่อน ของเดิมปลิวหายไปแล้วครับ เรียบร้อย ยกข้างล่างเนี่ยมันอยู่ใต้ตัวนี้
มันไม่ได้พูดติดอ่างแค่
มันอยู่ใต้นี่นะ
โอ้
บอกเยอะน้ำชาเช็ดกระจกก่อน
ออกมา
ใช่
ออกมาขาวเลยนะ
จริงๆจริงๆแค่น้ำยาลบรอยอะ
อืม
Okay.
ลบรอยอะจะออกไว
Okay.
แต่ของเราหมดครับผมของหมด นี่น้ำยาเช็ดกระจก นะครับ ถูไปเลยครับถูไปเลยครับ สต็อปเลย ทำท่าก่อน เนี่ยของเดิม ขอบบน ก็ขอบล่าง นี่ของเดิมนะ ของเดิมอยู่บนนี่เธอมาถ่ายฟัง
ฮะ
ดูฟัง เป็นร่องของเดิมมันอยู่บนไงถึงเวลาปั๊บลมเข่า
No.
ปั๊บมันรุด
อ๋อ อ๋อ
ถ้าอยู่งี้ปั๊บเนี่ยมันจะสนิทข้างล่าง มันคือขอบล่าง
อ๋อ ใส่อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ถ้าใส่ขอบบนนี่มันจะลอย เนี่ยมันจะลอยถึงเวลาลมตีมันก็รุด
อ๋อ
อันนี้ของเดิมมางี้ สมมติใส่งี้นะ
อืม
ใส่งี้เนาะ
มันไม่น่าเกลียดใช่ไหม
Okay.
ไม่น่าเกลียดหรอก เราเอาแบบ เอาให้มันอยู่อะ แล้วของเดิมมันเขาเรียกอะไร เนี่ยเปิดประตูปั๊บเปิดกระจกออก พอเปิดกระจกออกมันดันออกเลย
อืม
ใส่เลยครับขอบล่าง
Okay.
สรุปเราเอาล่างนะ
เอาเลยไหนที่สวยเอาเลย
เอาล่างนะล่างนี่
อ่า
เพราะว่า มันแนบกว่านี่มันทำขอบทำมุมมาพอดีแต่ของเดิมมันใส่อย่างนี้
อืมมาพอดี
ใส่งี้ปั๊บมันมากดอย่างงี้เอาพอกดงี้ปั๊บไม่อยู่
อ๋อ
มันดันออก
อ๋อ อืม
ไม่ตั้งใจถ่ายเลย ปิดแบบช้า ปกติ ปกติต้องใช้คัตเตอร์ ไม่มีครับคัตเตอร์ไม่มี
เกม แกไม่มีเล็ก มีอยู่นะในรถน่ะ
วัดขอบบนก่อน
Okay.
ดูแค่ มันขนานกัน อย่างนี้แน่นเลย
เห็นไหม
แน่น
Okay.
มันได้ขอบไงมันได้ขอบ นี่ไง
อ่า
ของเดิม เห็นแล้วพอเปิดนี่ออกมาปั๊บดีดเลย ปึ๊บ ทำท่าก่อนนะครับทำท่าก่อนนี่ก็ต่อกัน ต่อไปตัวนี้ มันเป็นแบบ ขาวพอดีโอเค รายการ ทำความสะอาดครับ เช็ด 93M มีมาอยู่แล้วนะครับ นี่ซื้อมาเท่าไหร่550
อืม
เนาะคู่ละ550ของ Revo นะครับ Toyota revo ราคาก็ไล่ๆกันนะ วัดตรงนี้ก่อนนะครับตรงท้ายครับผม
ดูให้เสมอเสมอนะจ๊ะ
ตัวนี้อย่าเพิ่งกดนะครับ อย่าเพิ่งกด ดูก่อนตกไหม ทีนี้ นี่นะเอานะ สวยแบบนี้ก็สวยไม่ต้องขอบบน ของเดิมอยู่ขอบบนเนี่ย
ก็ดูดีอยู่นะเนาะ
มันรับตรงนี้พอดีเลย
อ่า
พอมันรับตรงนี้พอดีเลย
ใช่ไหม
รับตรงขอบ
อ๋อ
แต่มันอ๋อมีกาวอยู่อ๋อมีกาวอยู่ ลืมดูเลยเดี๋ยวจะถ่ายดู โอเค อีกฝั่งหนึ่ง จิ้มก่อนนะ เหมือนเดิมครับวัดก่อนครับเหมือนเดิมครับ ใส่นี่ไม่กระดกใส่นี่กระดก
อืมถ้ากระดูกว่าก็มากด
แต่ กระดก
อ๋อมันอยู่ที่เราใส่ใช่ไหมจะใส่ยังไงก็ได้ครับ
ใช่ บางทีก็เป็นก็แต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะ
อืม
บางยี่ห้อก็ทำมาสนิทแต่นี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยสั่งออนไลน์ ไม่ค่อยเจอของแท้หรอก วางไปก่อนครับวางไปก่อนยังไม่ต้องกดนะครับ ตามไป เห็นไหม ได้ก็กดเลย เป็นกาว 3M ถ้าใส่ไปแล้วมันแกะยาก
อ๋อมันจะสนิทนะ
ใช่อย่าเพิ่งไปกด ปึ๊บ ปึ๊บ ทำท่าก่อน เฮ้ ลอกกาว
Okay.
ไม่มีเล็บ
ไม่ถ่ายเขาทำก็เป็นพันน่ะ
นี่นะ
ใช่ไหม เป็นพันแต่เราสั่งเอา สูงไป อุ้ย ได้ไหมได้นะ ได้ก็กดเลยครับ
Okay.
โอเค เรียบร้อย ขอบคุณครับ
ก็นั่งบัง
Okay.
ข้างในอะ